สามร้อยหกสิบองศานะครับ ตอนนี้ผมเองอยู่ที่สำคัญที่สุดของอิสตันบูลนะครับ ก็คือเซนต์โซเฟียนะครับ ที่นี่นี่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากกว่า พันห้าร้อย ปีทีเดียวนะครับ ที่นี่ถูกสร้างและสร้างอีก มีความใหญ่ที่สุดเป็นโดมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้ลองดูข้างบนนะครับ โอ้อลังการมากเลย ไปเที่ยวมาทั่วโลกนะครับ ไม่ไม่เห็นถึงความแบบกว้างขวางขนาดนี้ที่นี่เนี่ยเคยถูก สร้างเป็นโบสถ์คริสต์ของออร์โธดอกซ์นะครับ ที่มีความ กว้างของวงกลมนะครับ เป็นสถาปัตย์โรมันโบราณตั้งแต่ปีเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน เรียกว่าแข็งแรงมากๆ มียังอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อตอนประมาณหลายร้อยปีก่อนก็มีการสู้รบ ในปีคริสตศักราชประมาณเอ่อสิบคริสตศักราชที่สิบสี่นะครับ ก็มีการสู้รบแล้วก็โดนยึดเมืองอิสตันบูลเป็นชาวมุสลิมนะครับ ดังนั้นที่นี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นสุเหร่านะครับ ก็คือเป็นของทาง มุสลิมนั่นเองนะครับจึงมีความแบบผสมผสานนะครับ ในนี้ก็จะมีความเป็นมุสลิม แล้วก็มีความเป็นโรมัน และมีคริสต์ด้วยนะครับ ก็คือบางจุดก็ยังมีมีมี angel นะฮะด้านนู้นจะเป็น angel ที่บอกว่า ปกป้องนะครับ ไม่ให้โดมนี้ถูกทำลายนะครับ ก็คิดดูสิครับประมาณ พันห้าร้อย ปีอยู่มานานขนาดไหนนะครับ แล้วก็ยังมีตราของมุสลิมนะครับ เป็นอักษรของทาง มุสลิมนะครับ ก็เรียกว่า น่าประทับใจมาก แล้วก็ที่นี่เนี่ย เย็นข้างในนี่เย็นสบายมากนะครับ พื้นนี่ดีมากเป็นทุกอย่างเป็นหินอ่อนหมดเลยนะครับ เดี๋ยววนวนวนมาด้านนี้ แล้วไฟก็สวยมากเลย มองอย่างนี้ มีไฟด้วย วนนิดนึง โอ้ถ้ามาอิสตันบูลนะครับ ตุรกีเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเอ่อที่เซนต์เอ่อเซนต์โซเฟียเนี่ยคือแบบสวยงามจริงๆ